เป็นความดันโลหิตสูงอยู่เนี่ยหนึ่งอย่างที่ควรมีติดบ้านไว้ ผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับ นี่คือเครื่องวัดความดันแบบพกพา ตัวนี้เป็นเมนูภาษาไทย แล้วตอนนี้ราคาของเขาคือดีมากๆ เท่าที่ผมดูเนี่ยไม่ถึง 2 แบงค์แดงนะฮะ ใครที่สนใจอยู่เนี่ยต้องรีบจิ้มนะสำหรับวิธีการใช้งานเนี่ยของเขาเนี่ยง่ายมากๆครับ เริ่มแรกการใช้งานเรามาเสียบสายรัดแขนนะครับเข้ากับตัวเครื่องตัวเครื่องจะมีรูให้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเสียบตรงนี้เข้าไปเลยนะครับอ่ะจะมีข้อความขึ้นที่หน้าจอเนาะเดี๋ยวเราเอาแขนเข้ามาใส่เลยนะครับของเขาจะมีช่องแบบนี้ให้สำหรับคนที่เคยวัดความดันอยู่แล้วเนี่ยน่าจะรู้ดีแหละนะครับแล้วก็จะมีลูกศรตรงนี้เอาลูกศรตรงนี้ขึ้นมาหาตัวเราครับเอาแขนใส่เข้าไปในรูแบบนี้เลย เราจะกดปุ่มเปิดเครื่องตรงกลางนี้เลยนะครับ
กรุณาอย่าเคลื่อนไหวและทำตัวให้ผ่อนคลายนะคะ พร้อมตรวจสอบผ้าพันแขนให้ตรงกับระดับหัวใจค่ะ เริ่มวัดความดันโลหิตได้เลยค่ะ
รู้สึกว่าจะรัดแน่นมากๆเลยนะตอนนี้
ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจบีบตัวหรือค่าบนของคุณคือ 143 มิลลิเมตรประหลอด ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจคลายตัว หรือค่าล่างของคุณคือ 101 มิลลิเมตรประหลอด อัตราการเต้นของหัวใจต่อนาทีของคุณ 72 เสร็จสิ้นการวัดความดันโลหิตแล้วค่ะ ตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก ผลการวัดความดันโลหิตของคุณสูงค่ะ หากค่าความดันโลหิตของคุณมีระดับสูงหรือต่ำ กรุณาพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพ และเพื่อความปลอดภัยค่ะ
มีข้อความบอกเป็นภาษาไทยเลยครับ มีคำแนะนำให้ด้วยนะครับว่าความดันของเราเนี่ยตามค่ามาตรฐานขององค์การอนามัยเนี่ยสูงหรือต่ำแบบนี้สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตต่ำแบบนี้มีตัวนี้ติดบ้านไว้ดีแล้วก็สะดวกมากๆครับของเขาราคาน่ารักมากๆ ใครสนใจหรือว่าใครอยากได้เนี่ยแวะดูที่ตะกร้าสีเหลืองที่ผมปักหมุดไว้ให้ได้เลยครับ